คนแรกของประเทศไทยเลยนะ
ก็รู้สึกว่าต้องใช้มีมคนไทยคนแรกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนเราโตมากับ Rayban อะแล้ววันหนึ่งเราได้มาเป็นหนึ่งใน เรียกว่าเป็นคนแรกที่ได้มาพูดแบบ message ที่เป็น Rayban ที่เป็นความเป็นแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติแล้วก็สนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นใน step process ในการทำงานด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อย่างตัวเราอยู่กับ Rayban มานานขนาดไหน
โอ้ผมจำได้ว่าความทรงจำแรกของผมเกี่ยวกับ Rayban คือช่วงมต้นเลย
อืม
ช่วงที่แบบหาซื้อแว่นแล้วก็เห็นเพื่อนที่โรงเรียนแบบใส่ Rayban มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเท่จังจำได้ว่าเป็นโมเดล Wayfarer สีดำนี่แหละเรารู้สึกว่า เราต้องไปหามาใส่บ้างเออก็เลยเป็นช่วงนั้นแหละที่เราแบบเริ่มแบบศึกษาเรื่องแว่นแล้วก็แบบตัวแรกน่าจะเป็น
อ่า
Wayfarer สีดำใช่
แล้ววันนี้ก็คือแว่นเป็น item พิเศษสำหรับเจฟเลย
ครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันทำให้ลุคของเรามันแบบ extra ขึ้นมา มันมีความแบบ เพิ่ม คือแค่แว่นอันเดียวทำให้ลุคเปลี่ยนไปได้เลย energy เปลี่ยนไปได้เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นความสนุกในทุกๆวันว่าเราจะเลือกแว่นอันไหนไปกับ outfit แบบไหน
อย่างตัวเจฟเองใส่แว่นบ่อยขนาดไหน
ผมชอบใส่แว่นนะผม จริงๆใส่บ่อยมาก
อืม
แบบไปไหนก็ใส่จะต่อให้ไม่ใส่ก็ต้องมีติดไว้ในกระเป๋าว่าแบบเออเรามีแว่นอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีประเทศไทยเมืองร้อนอะเนาะก็จะแบบเจอความ UV เจอแสงแดดอะไรเงี้ยก็จะแบบส่วนมากก็จะแบบเวลาถ่ายงานก็จะใส่พักตาก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าบางวันเวลาเราไปแฟชั่นแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเออก็เลือกแว่นที่มันไม่ใช่
อืม
sunglasses เป็นแบบ fashionable ด้วย
อย่าง Rayban ตอบโจทย์ชีวิตเจฟยังไงบ้าง
ตอบโจทย์มากเลย ผมรู้สึกว่าผมมีเขาเรียกว่าอะไรอะโลกมันเหมือนเปิดกว้างมากขึ้นอะเหมือนพอเราเข้าไปในโชว์รูมเราได้เห็นแว่นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำเวลาที่เราไปดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอหรือว่า change Rayban change ที่มันแบบ UV คือเหมือนได้แว่นซื้ออันเดียวได้สองอันอะก็คือตอนเช้าสีหนึ่งตอนคืนสีหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกสนุกขึ้นในการแต่งตัว
สำหรับแฟนๆล่ะเจฟอยากแนะนำแฟนๆไงเพราะว่าประเทศไทยเอาจริงแดดร้อนเนาะถ้าสมมติว่าต้องเจฟมันควรใส่แว่นกันแดด
เออผมว่าเลือกอันที่เรารู้สึกว่าเรา ใส่แล้วมั่นใจ
อืม
เรารู้สึกว่าชอบเห็นตัวเองในแว่นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันด้วยนะว่าจริงๆเราอยากจะแบบไหนแต่จริงๆแว่น Rayban อ่ะต่อให้จะเป็นแบบบอกว่าโอเคมันเป็นแว่นกันแดดอะแต่มันเป็นแฟชั่นในตัวไปอยู่แล้วอะมันคลาสสิก timeless อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเลือกอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบมันเราอยากเห็นตัวเองในลุคนี้ หรือว่าเราอาจจะแบบสักสองอันก็ได้คือ sunglasses อันหนึ่งเลยหรือว่าเป็นแบบแว่นสายตาอันหนึ่งอะไรเงี้ยผมชอบมากที่แบบเฉดที่มันเป็นแบบว่าเออเป็นแว่นสายตาที่มันใส่เป็นแฟชั่นได้อะ
อืม เอาจริงการเป็น brand ambassador ครั้งนี้เหมือนตำนานชนตำนานเพราะว่าเจฟก็เป็นตำนาน
โอ้ไม่ไม่ครับ
T-Pop นะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราโดนชื่อมาเป็น
โอ้เรารู้สึกว่าเหมือน พอเราได้ทำงานกับ Rayban เราเข้าใจว่า เหมือนเขามีความเป็นไอคอนความเป็น message ของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงความเป็น JeffSatur ไปเขาอยากให้มัน combine กันแล้วเป็นสร้างเป็นสิ่งแบบ Rayban X JeffSatur อะไรเงี้ยแล้วเกิดเป็น energy ที่ใหม่ไม่ต้องเป็นแบบ Rayban ไม่ต้องเป็น JeffSatur เป็นแบบสิ่งใหม่ๆอะไรที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็มันก็ว้าวมากในสิ่งที่ออกมาผมก็รู้สึกว่าก็แบบเห็นเบื้องหลังเห็นอะไรเงี้ยก็รู้สึกชอบตัวเอง
เมาส์การทำงานเพราะพอเราทำงานกับอินเตอร์ใช่ไหมคะที่เป็นแบบการถ่าย photoshoot อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ strict มากนะครับ หมายถึงว่าเขา strict ในการ fitting ผมจำได้ว่าผมลองแว่นประมาณเกือบ100อันน่ะ ก่อนที่จะได้มาถ่ายที่เป็นแบบว่าannouncement หรือว่าถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ย ก็คือลองแว่นโคตรเยอะเลย เพื่อที่เราจะเอาอันที่แบบดีที่สุดใน outfit แบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ทีมก็คือบินมาจากอิตาลีเพื่อมาดูใน pose ต่างๆ ที่เราแบบต้อง pose กับแว่นว่าเราควรจะต้องทำยังไงนะแต่ส่วนมากเขาจะปล่อยบอกว่าให้เรา pose ไปก่อน แล้วก็จะแบบสอนวิธีแบบ pose กับแว่นแล้วว่าเราควรจะ pose ยังไงอะไรแบบนี้
สนุกไหมคะการทำงาน
สนุกนะรู้สึกว่าเราเข้าใจความเป็นแบบแว่นมากขึ้นอะ energy ของมันหรือว่าสไตล์ของ Rayban อะไรเงี้ยเราเข้าใจมันมากขึ้นแล้วมันก็เลยได้สนุกได้แบบเหมือนหยิบอันนี้มาใส่หยิบอันนั้นมาใส่มันได้ energy ที่มันเจ๋งดีในทุกๆอันที่มาใส่
สุดท้ายอยากให้เจฟฝากให้แฟนๆที่แบบว่าติดตามแบรนด์นี้หรือแบบเจฟด้วยว่าแบบว่า
ครับผมก็ฝากเชื่อว่าทุกคนรู้จัก Rayban อยู่แล้วแหละเป็น legendary eyewear ที่แบบสุดอะสุดจริงๆในทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นแบบ sunglasses หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความที่แบบมันแฟชั่น หรือว่ามันรู้สึกว่ามันเท่อะไรเงี้ยมันมีความเรื่องของแบบ timeless ความที่มันซื้อมาอันเดียวเนี่ยอยู่ได้เลยเป็นแบบหลาย ๆ ปี เพราะว่ามันไม่มันเอาอะมันอยู่ได้ตลอดแล้วก็ที่สองคือเรารู้สึกว่าเรา safe อะพอได้ยินคำว่า Rayban เรารู้สึกว่าโอเคมันคือ quality มันคือความแบบความเจ๋งความเท่อะไรเงี้ยผมก็เลยอยากฝาก Rayban ให้กับทุกคนด้วย แล้วก็ฝากตัวผมในฐานะ Brand Ambassador ด้วยครับ
หลังจากนี้จะมีแบบการ collab ระหว่างเจฟกับ Rayban ให้แบบแฟนๆ
มีแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกคือ Rayban Change หรืออะไรต่างๆเนี้ยยังมีหลายหลายอย่างมาก ๆ ที่มันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นก็รับรองรอความสนุกได้เลย
โอเคฝากไว้ตรงนี้เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งปีนี้ถือเป็นปีทองของเจฟเหมือนกันในการที่บอกว่าทั้ง success หลายๆอย่างในชีวิตเลย
ปีทองคำ
ที่ปีทองคำเป็นยังไงบ้างสำหรับเราเรารู้สึกแบบใจฟูไหม
ก็ดีนะครับหมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่าง มันก็เป็นปีที่แตกต่างนะแต่ละปีก็จะมีความแบบสนุกแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาก จะได้เห็นตั้งแต่ต้นปีอะไรเงี้ยการได้collab กับศิลปินท่านอื่นได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยกับ legendary artist หรือว่าได้เล่นภาพยนตร์ แล้วก็แบบมันทำอะไรหลายหลากหลายไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้เป็นเราใช้ชีวิตได้คุ้มดีเนาะเออแล้วก็รู้สึกว่า ปีหน้าจะเป็นยังไงวะคิดไม่ออกเหมือนกันว่าคือปีนี้มันได้ทำหลายอย่างแล้ว มันยังมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ทำเออแล้วเราจะได้ทำไหมนะปีหน้าหรืออะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
แสดงว่าภาพรวมในปีนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราเคย เคยคิดมาก่อน
ไม่คิดเลยครับผมหวือหวามากเป็นปีที่เราได้ทำอะไรแบบฉีก ในแต่ละเดือนอยู่ดีก็มีอันนี้มีอันนี้มีนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แฟนๆก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับเราเดินทางไปแล้วก็ตกใจไปรายวันพร้อมกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาโปรเจกต์มัน announce ออกมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แฟนรอดูรีวิวปีนี้ของเจฟละเจฟจะรีวิวปีนี้ยังไง
อ่า อย่างไง
ยังเหลืออีกหลายเดือนนะครับยังไม่จบปีนะฮะเพราะฉะนั้นรอดูว่ามีอะไรอีกบ้าง
อ่า อย่างวิมาถามตัวทองคำมันทำให้เจฟเติบโตในวงการบันเทิงยังไงบ้าง
ตัวทองคำทำไมนะ
ตัวทองคำมันทำให้เจฟแบบเติบโตใน part ของนักแสดงในเส้นทางนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าเติบโตในฐานะนักแสดงไปอีกขั้นเลย
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าซีนคือ challenge ที่เราต้อง ทำให้ดีที่สุดในฐานะนักแสดงเพราะว่าตัวบทมันค่อนข้าง จริงมากๆอ่ะตัวบทมันไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีใครที่ปรุงแต่งเลยอ่ะมันจริงในทุกๆคำพูดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นการเข้าไปในแต่ละครั้งอ่ะเราต้องมั่นใจแน่ใจว่าไอ้ไม่มีJeffSatur อยู่มีแค่ทองคำเท่านั้นนะ
อืม
ที่อยู่ในฉากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นงาน challenge เราว่า แบบให้เรา push boundary ไปอะไรเงี้ยผมเป็นคนที่ แบบแอบร้องไห้ยากนะเวลาแสดงอะ พอเรื่องนี้มันต้องร้องไห้บ่อยมากจนผมรู้สึกว่าเราก้าวข้ามอะไรบางอย่างไป แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นในฐานะแสดงว่าโอเคเรา emotional เพราะอะไรเราร้องไห้เพราะอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เติบโตในฐานะนักแสดงแล้วก็ฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วยเพราะว่าด้วยความ message ของเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมนุษย์ ทุกคนควรจะ aware หรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นความไม่เท่าเทียม
ถ้า อย่างนี้การรับงานหลังจากนี้ในด้าน part แสดงนะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเส้นที่เจฟแบบว่าอยากข้ามไปไหมหรือว่าต้องเป็นแบบไหน
มีเสมอเลยตั้งแต่ก่อนเรื่อง Paradise แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมีเหมือนเดิม เราก็ยังคงหาภาพยนตร์หรือว่างานแสดงที่ เราอ่านบทแล้วรู้สึกตื่นเต้นเราอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับเรา
อืม
เราอ่านบทแล้วรู้สึกว่านี่เป็นอะไรที่เราต้องก้าวข้ามหรือต้องไปเป็นคนอื่นโดยสิ้นเชิงหาเทคนิคการแสดงใหม่ๆอะไรเงี้ยเรายังเป็นแบบนั้นอยู่ยังเป็นแบบนั้นอยู่ตลอด
แล้วเจฟจะกดดันไหมเพราะว่าคนแบบเห็นเจฟใน part แบบของทองคำแล้วอ่ะแล้วการรับงานต่อๆไปอ่ะทำให้ตัวเรากดดัน
ผมว่า คือด้วยความที่หนึ่งเลยมันจะเป็นเขาเรียกว่า success trap อะมันคือแบบว่า เหมือนผมทำเพลงเพลงหนึ่งที่อ่ะหลายๆคนมองว่ามัน success อะไรเงี้ยโอเคแล้วเซว่า100 ล้านวิวอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงต่อไปเราจะกังวลไหมว่ามันจะเท่าเดิมไหมอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมแบบจะพูดมาเสมอว่าสุดท้ายแล้วให้ ไปใส่ความเต็มที่อะที่เรื่องของผลงานมากกว่าเรื่องของผลลัพธ์เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าผลงานมันดีเราใส่ดีจริงๆอ่ะมันจะพาเราไปแหละสักที่ที่หนึ่งผมก็ไม่ได้ expect ว่าเพลงทุกเพลงจะดังหรือว่าภาพยนตร์ทุกภาพยนตร์จะดังได้แบบเนี่ยอันนี้ก็คือเกินความคาดหมายที่มันทะลุ100 ล้านเลยอะไรเงี้ยผมแค่หวังว่ามันจะเป็นงานที่ดีแล้วก็เป็นงานที่อยู่ในใจผู้คนแค่นั้นเองอะไรเงี้ยก็ยังเป็นโฟกัสเรื่องเดิมอยู่เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอื่นๆปล่อยให้เป็นคนอื่นเป็นคนกังวลเราก็กังวลแค่ว่าเราจะทำงานชิ้นนั้นได้ดีหรือเปล่าก็พอ
อย่างนี้ใน part ของซีรีส์ที่เจฟทำเองซึ่งจะ on air ในปีหน้าใช่ไหมตอนนี้ไปถึงไหน
ตอนนี้กำลัง develop บทอยู่แล้วก็อยู่ใน process คุยกับทีมแต่ว่าที่จริงทุกอย่าง พูดอย่างเดียวเลยก็คือรอเรื่องบทอย่างเดียวให้เสร็จก็คือโอเคแล้วครับผม
ถือว่าเป็นอีกการเติบโตของเจฟไหมในงาน
ก็เป็นความตื่นเต้นนะที่เราต้องทำทุกอย่าง มันก็มีความ ทำเพลงประกอบทำ visual คอยคุมเข้าไปนั่งดูว่าเขาตัดต่อยังไงหรืออะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าสนุกดีได้รู้ทุก part ของเนี่ยการทำภาพยนตร์เพราะว่า พูดตามตรงผม อายุประมาณจะ30แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เราเพิ่ง แบบได้ทำงานจริงๆจังๆก็แค่3ปีนี้เองการได้กระโจนลงไปทำก่อนที่เวลามันจะหมดนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วการเป็นศิลปินมัน ก็มีช่วงเวลาของมันแหละการที่ได้กระโจนเข้าไปทำในทุกอย่างแบบสุดเต็มที่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันใช้ชีวิตได้คุ้มดี
อย่างตอนเกาสงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่แบบแฟนๆเขาถามกันมาว่าตอนเกาสงนี่มันให้เอ้ยที่เกาสงมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แสดงว่าเป็นคำถามจากคุณวันเสาร์นะเนี่ย
เออถูกต้องแฟนของคุณ
คือผมว่าทุกที่มันสามารถร้อนขึ้นได้ถ้าผมไป แล้วก็สไตลิสต์ไม่ค่อยปราณีเท่าไหร่
อ่า
ก็ใส่สุดเหมือนกันเราก็อาจจะเคอะเขินบ้างแต่ว่าพอถึงเวลานั้นแล้วมันอาจจะต้องไปต่อมันจะต้องไปต่อ
อ่าอ่า ที่ไทยมันไม่ร้อนขนาดนั้น
ที่ไทยก็ มันก็มีร้อนบ้างแต่ทุกคนจะแบบอุ้ยทำไมไปที่อื่นแล้วทำไมร้อนจังไหนที่ไทยก็ร้อนจ้ะ
เออ
ที่ไทยก็มีร้อนบ้าง
อ่า มันจะมีให้เห็นกันอยู่เนาะ
และ มันเป็นเรื่องของสไตลิสต์มากกว่านะครับผมอันนี้เราไปโฟกัสที่ผลงาน
อ่า อ่า <laughs> อีกคำถามหนึ่งสุดท้าย
ครับ ครับ
fansign ที่บอกว่าจะมีคุณวันเสาร์คนแรกในชีวิตของคุณมาร่วมงานนี้รู้สึกยังไงบ้างใช่
แม่ใช่ไหม ก็เซอร์ไพรส์นะตกใจด้วยถ้าใครเห็นพี่จะตกใจจริงๆ
เออ
ไม่คิดว่าแม่จะมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะได้ spend time กับครอบครัวทั้งแบบครอบครัวคุณวันเสาร์แล้วก็ครอบครัวซาเตอร์นะครับผมก็ ดีอะรู้สึกดีแล้วก็อบอุ่นมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วเราได้คุยกับเขาแต่ละคนแต่ละคนอย่างเงี้ยเราได้รู้ว่า journey ของเขาเป็นยังไงแต่ว่าอีกในหนึ่งเราก็รู้สึกว่านอกเหนือจากคุณวันเสาร์ที่ได้เข้างานอ่ะก็ยังมีครอบครัวคุณวันเสาร์ที่ไม่ได้ไปแล้วเราก็จะรอวันที่เราได้เจอกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้คุยกับพวกเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมรออยู่แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็ขอบคุณแม่ด้วยที่มาเป็นกำลังใจในดอกสุดท้ายให้ผม
เออ วันเสาร์คนแรกของชีวิตเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ